ตะเหิง
ไปใส่หมู่บ้านนี่ดิ
ใส่แตะมื้อวานมันติใส่หม่องใด คือได้หลายแท้
เอานี่ไปเทออกก่อน
เทบ่ใส่คู่นี้ดอก
ใส่กับคู่ใด บ่มีกับคู่พุ่นกับคู่ลอยน้ำอยู่พุ่น ถังสีอยู่พุ่น ไปมุดเอา
ได้บักหลายเลยวะ ใส่อยู่หม่องใด ใส่อยู่หม่องใดแม่
บ่เห็นถังอะ ก็ใส่อยู่ไฮ่ปูนป่ากล้วยนั่นเด้ สาน้อยแล่นเข้านั่นเด้ คลองน้อย
มีแต่ปลาเข็ง ถืกแต่ปลาเข็ง
ก็เขาพอลงเอาแล้วเขา ถังสีแล้วพอลงเอาแล้ว พออยู่ทางพุ่นน่ะ
มีแต่ปลาเข็ง ปลาค่อก็มีจักโตเนี่ย อู้ ได้หลายตัวเนี่ย ใส่เดาๆ คือใส่ได้หลายแต่ว่าใส่เดาๆ นี่แหม <laughs> ใส่สมัยใหม่ ถืกปลาเข็งอย่างเทเลย
เฮ็ดจั่งใดนอเนี่ย เททางใดล่ะ แม่คือเทบ่เป็นแท้
บอกอีพ่อมาเท
ให้พ่อสูมาเกินกูเท
บ่แม่นมัดอันนี้ออกบ่
จักเฮ็ดแบบใดบุ
ข้อยก็เทบ่เป็นเด้อ
แม่ก็เทบ่เป็นคือกัน
ใส่สมัยใหม่ ใส่คือมีแต่เหล็กแท้ บ่แม่นเทหม่องนี้บ่ มันเท
ให้ลาวเฮ็ด ให้ลาวเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็น ลาวไปบ่โดน
เทหม่องนี้แหละข้อยว่า
ให้ลาวเฮ็ด
นี่แหละ ถ่าก่อน ถ่าคนเทเป็นมาเทก่อน เอา มีความสามารถบืนไปเอา สิตกสาบ่เอา บ่ได้ออก มันออกเองอะ ถ้าบืนอีกหน่อยหนึ่งนี่พ้อน้ำเด้เนี่ย เอา ใจบ่เอา บึ๊บ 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 ปาม เก่งแท้วะ ให้ออกมาจากกรงเก่งเลยว่ะ บ่มีผู้ใดเอาออกไหม รอดตัวไป
รอดแล้ว
เอามาเปิด เปิดจั่งใด เปิดจั่งใด
เก็บไว้มันสิตกสาน้ำนี่นะ
เปิดจั่งใด แกะออกมันบ่ แกะเสียกนี่ออกมันบ่
มันตกน้ำเลยตัวนี้มันเต้นออก
ปลาค่อ
ตกบึ้มบึ้มบึ้มไปตกน้ำ
ข้อยว่าตัวแกะเสียกตัวนั้นออกอีหลี
แกะเฮ็ดจั่งใดสิ
ก็นั่นแหล้วเนาะ แกะออกตัว บ่แกะออกเด้
ไม่
แกะออกแล้วก็เปิดมันก็นี่ตัว เฮ็ดดึงขาดติ มันขาดเฮ็ดหยัง
ขาดบ่ได้ขาด แกะบ่ได้ดอก เสียกเส้นเดียว เขามีเสียกเส้นเดียว
เอาไปหยัง
โอ้ เพียมันออกปลาค่อเพีย
หั่นล่ะ มันออกหั่นล่ะ
เนี่ย ออกหลายแล้ว
ออกหลายแล้ว ฮู้จักอยู่
เจ้าต้องหยิบไม้เขา
เอามีดตัดเปียง มันต้องตัดทั้งสองข้างเด้
มันสิบืนออกลงสาเด้เฒ่าเนาะ แม่นบ่
มันสิตัดอีกข้างหนึ่ง บ่ เจ้าต้องตัดข้างพี้พร้อม มันสิเปิดสู่ออกได้
เข้าอีกแล้วเฒ่า
เข้าอยู่คือเก่าล่ะ
มันยัง
มันมีเนาะ
ยังหน่อยยังหลายสิ่งเนาะ ผู้เหนือนี่ก็เปะเปะ
นั่นล่ะเห็นบ่ข่อยว่าตัวเปิดออกเลยบ่น่ะ ดูออกเลยบ่น่ะ
นี่ปลาโค้งยังสิออกนี่
เออ
มันสิถืกอยู่เด้ข่อยว่าตัวใหญ่
เท โอ้ได้บักหลายเลย เออปลาเข็งมาเต็มเลย
อัง
ฮะ มันมาทั้งสองด่านเลยเนี่ย ทั้งเข้าทั้งออกมันก็เลยติดทั้งสองทาง
เดี๋ยวด้านนั้นมันบ่ตอนนี้สิออกไอ้เที่ยวแล้วออกบ่กล้าออก
เด็กคือเฮ็ดห่างเถอะ
พอสู้เหยียบ
เหยียบอยู่ไส
โอ้ปลาเข็ง นี่ครับพ่อ ครับพี่น้องได้บักหลายเลย นะครับ ส่ำนี้เนาะ แล้วค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวเพียงนี้นะครับ